ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ยได้สองคนนี่มา
เฮ้ย
นั่งดิ
อ๋อ รู้ละ
ต้องบอกว่า
นั่งกันสองคน
โย่
เอาขาขึ้นด้วย
โอ้ไอ้เหี้ย โยกเว้ยเฮ้ย
วันนี้เราอยู่กับพี่โจที่จังหวัดน่านนครนะครับจาดาเบตงวันนี้ครับ เบียร์ลูกหมี นี่เบต้า นี่หมูหวานนะฮะแล้วผมดอด้าเพื่อนจอโจ้ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากสนามบินน่านนครนะครับเพื่อไปเข้าป่า ของจังหวัดน่าน
ใครเข้าป่า
เราแล้วเนี่ยเราเป็น navigator แล้วติ๊กครับ
ใช่เหรอ ไปเรื่อย
ทั้งวันเราจะกินทำแกงฮังเลกินในป่าของจังหวัดน่านต้มขาไก่ก่อนต้มเนื้อไก่ก่อนเอาพริกแกงตำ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 
อ่ะ โอเค ตำพริกแกงอะไร
ชงใส่กะทิ แล้วที่สำคัญคือต้องใส่เม็ดถั่วเหลืองไปด้วยครับ
ถั่วเหลืองไปด้วย
ใช่ใช่เม็ดถั่วเหลืองก็ตำตำตำใส่ในแกงฮังเล
กินได้ไหมเนี่ย
กินไม่รู้ได้เปล่าเราก็เอา
ใช่เหรอวะ
ไปใช้ในการดำรงชีวิตในป่าของเราคืนนี้ครับ
โอเค
ไปกันครับโก้
ครับ
โอนาน่านนะครับ เขาพาเราไปสู่ป่าแห่งนี้ครับน่านนคร วันนี้เจอกันแน่ครับ
เรามาถึงจุดหมาย
แกงฮังเลของเราครับพี่โอนำพาเรามาครับ
แกงเลย นู่นอยู่นู่น
พี่โอบอกว่าร้านเนี้ย เป็นแกงฮังเลใส่ถั่วเหลือง ทำซึ่ง
แกงเลยอะไร
เป็น limited edition แบบ
limited edition ด้วย
มีมานานแล้วหลายสิบปี มุ่งหน้าสู่วัด
วัดอะไรครับ มี
วัดภูมินทร์ครับ ตอนนี้ถึงวัดภูมินทร์แล้วครับ วัดนี้เป็นวัดอีกหนึ่งวัดที่เป็น signature ของจังหวัดน่าน จะมี สิงห์สองตัวอยู่หน้าวัดนะครับ วัดนี้จะมีสถานภาพที่แบบโดดเด่น มีสิงห์สองตัว แล้วก็มีพญานาคอีกสองตัวอีกสองตัวนะครับยืนอยู่ในวัดครับ ตอนนี้ครับตอนนี้เราออกจากวัดภูมินทร์นะครับ วัดตรงนี้สวยงามมากสถาปัตยกรรมนี่เก่าแก่มากๆ
Go go แล้วอันนี้เราเดินไปไหนครับผม
ตอนนี้เรากำลังเดินไปเข้าป่า
เอ้ยรถคันนี้คุ้นๆนะ
อเมซอนครับตอนนี้เนี่ยเมืองน่านในย้ายอเมซอนจาก
เมืองน่านมีป่าอเมซอนด้วยเหรอ
ใช่ย้ายแอฟมาจากแอฟริกาใต้เพื่อมาตั้งอยู่ที่จังหวัดน่านน่านแห่งนี้ทีนี้
ย้ายป่ามา
ย้ายป่ามาครับวัดจังหวัดไม่ได้ย้ายไปทีนี้
โอ้โห โอ
ป่าแห่งนี้
้
มีเป็นกาแฟ
ตายแล้วเพิ่งรู้ แล้วกาแฟอะไร
ปลูกขึ้นมาด้วยของชาวชนเผ่าพื้นเมือง
อ่ะฮะ
เอามาบดจำหน่ายอยู่ที่จังหวัดน่านครับชงเป็นกาแฟให้เราดื่มกินกันวันนี้
โอ้ตายแล้ว
พอ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
น้ำท่วมปึ้งปุ๊บกลายเป็นทุ่งกาแฟให้เราดื่มกินทุกวันนี้เลย มันโกโก้คั้นนะครับทุ่งข้าวสาลี
อืม
มาถึงลำดวนผ้าท้อที่น่านครับ เป็น ไร่ทุ่งนา บวกกับ บ้านไม้ถักครับ บรรยากาศ ตอนนี้เป็นฤดูหน้าร้อนแต่เก็บเกี่ยวไปแล้ว ถ้ามาหน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ยจะมีการปลูกทุ่งข้าวที่เขียวขจีมากครับ เชิญดูกันครับ หมดกักพอแล้วครับพี่พอแล้ว Go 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 go
นี่คือการสาธิตวิธีการข้ามปีนไปเก็บลิ้นจี่คุณจะเห็นว่ามันมีแผลที่ขา
ไหนวะ โอ้โหเยโด สวัสดีครับผมเบก